ญพร วันนี้หัวข้อน่าสนใจทีเดียว เด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาว หรือว่าผีเสื้อกระพือปีกเนี่ยแล้วสะเทือนถึงดวงดาวนี่นะ เราคงได้ฟังคำนี้กันอยู่บ่อยๆฟังแล้วก็หวือหวาดีนะโอ้โหอะไรแค่เด็ดดอกไม้เนี่ยสะเทือนถึงดวงดาวทีเดียวหรือ จริงๆก็เป็นอย่างนั้นแหละเรื่องสำคัญสำคัญเนี่ย จำนวนมากเกิดจากเหตุที่ดูเหมือนเล็กๆนี่แหละแต่ส่งผลอย่างมหาศาล เราลองดูอย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ละพระองค์เนี่ย จุดเริ่มต้นในการเกิดแรงบันดาลใจของพระองค์นะ ที่จะสร้างบารมีที่จะตั้งความปรารถนาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ก็เกิดด้วยเหตุต่างๆและจากจุดนั้นเองเนี่ยอย่างของเราเอง สมัยที่ ท่านพาแม่ไปค้าขายกลางทะเลเรือสำเภาจมแบกแม่ขี่คอว่ายน้ำตัดทะเลมาเลยเห็นถึงความจริงชีวิตเป็นทุกข์ อยากนั้นเลยเราจะต้องพ้นจากกองทุกข์นี้ไปให้ได้แสวงหาหนทาง แล้วพ้นแล้วจะไม่พ้นคนเดียวแต่จะพาสรรพสัตว์ให้พ้นตามด้วย จากจุดที่พายุพัดสำเภาล่มเนี่ย ทำให้เกิดเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา เผยแผ่ธรรมะ ไปสู่ผู้คนโอ้โหนับไม่ถ้วนแค่พุทธกาลก็เป็นไม่รู้จะกี่ล้านกี่ร้อยล้านนี่นะ สองพัน กว่าปีถึงปัจจุบัน ผลสะเทือนเป็นระลอกขึ้นถึงผู้คนเป็นหมื่นเป็นแสนล้านทีเดียว จากจุดเล็กๆที่พายุพัดและเรือล่มนั่นแหละ หรือว่าถ้ามองใกล้เข้ามาก็เหมือนกัน พระเจ้าอโศกมหาราช นี่พระองค์ทรงพระชนอยู่ประมาณสัก สองพันสามร้อย ปีที่แล้วนี่นะ ก็ เริ่มต้นขึ้นครองราชย์เนี่ยโอ้โหต้องเรียกว่าสู้รบทัพจับศึกกันทั้งภายในภายนอกขนาดพี่น้อง พ่อเดียวกันนะยังต้องฆ่าพี่ฆ่าน้องตายไปสักเก้าสิบเก้าคนนะ เพื่อชิงบัลลังก์กัน เมื่อขึ้นครองราชย์ได้แล้วก็ขยายอำนาจ ยกทัพไปตีแว่นแคว้นต่างๆทั่ว อินเดียเลย ชนะชนะชนะแต่ว่าซากศพเนี่ยเลือดนองเป็นท้องทาน มีอยู่วันหนึ่งนะ พระองค์ประทับมองผ่านหน้าต่างลงมาเนี่ย เห็นสามเณรรูปหนึ่งคือสามเณรนิโครธกำลังเดินอยู่ ด้วยอาการสงบเสงี่ยมสง่างาม เกิดแรงบันดาลใจเกิดความศรัทธาว่าโอ้โห สมณะน้อยรูปนี้เนี่ย ดูสงบเสงี่ยม น่าเลื่อมใสเหลือเกิน จึงเสด็จไปถามธรรมะด้วยเป็นนมัสการ แล้วจึงได้เกิดความสนใจพระพุทธศาสนาตั้งใจศึกษาธรรมะ จนกระทั่งว่าเข้าใจ แล้วก็ตั้งปณิธานว่าพระองค์จะวางดาบ ไม่เป็นแล้ว พระราชาใหญ่มหาราชด้วยการรบทัพจับศึกแต่จะขอเป็นธรรมราชา คือเป็นใหญ่โดยธรรม จากนี้ไปจะตั้งใจทนุบำรุงพระพุทธศาสนาแล้วก็ส่งเสริมศาสนาให้เผยแผ่ไปทั้งโลก พุทธศาสนาจึงเจริญขึ้นมาเต็มประเทศอินเดีย แล้วพระองค์ยังส่งสมณทูตไปตั้งเก้าสายนะหนึ่งในเก้าสายคือส่งพระโสนพุตระ มาเผยแผ่พระพุทธศาสนายังดินแดนสุวรรณภูมิ ทำให้พระพุทธศาสนาได้ปักหลักลงในประเทศไทยของเราและละแวกใกล้เคียงอยู่ต่อเนื่องมาถึง สองพัน กว่าปีปัจจุบันเห็นไหมเอ่ย จากเหตุการณ์ที่พระองค์แค่มองผ่านหน้าต่างแล้วมีสามเณรรูปหนึ่งซึ่งยังไม่รู้เรื่องเลยท่านก็เดินของท่านปกติมาแต่จากการที่ปฏิบัติบำเพ็ญสมณธรรมมาจึงมีอาการสงบเสงี่ยมเป็นปกติของพระภิกษุของสามเณรอยู่แล้ว เห็นปั๊บเนี่ยเกิดศรัทธาปั๊บเป็นระลอกคลื่นแล้วเห็นไหม จนเกิดพุทธศาสนาปักหลักในประเทศไทยพุทธศาสนาเต็มอินเดียพุทธศาสนาไปทั่วรอบอินเดียหมดเลยเนี่ย นี่แหละคือตัวอย่างหนึ่งของเด็ดดอกไม้ สะเทือนถึงดวงดาว พวกเราแต่ละคนจะทำอะไรสักอย่างอย่าดูเบา ทั้งด้านบวกด้านลบนะ ด้านลบอย่าไปดูเบาว่าเอ้ยแค่นี้ไม่เป็นไรหรอกทำทำไปเถอะ มันอาจจะเกิดผลเสียมากมายมหาศาลอย่างที่ว่าผีเสื้อกระพือปีกแล้วเกิดพายุพัดเนี่ยทอร์นาโดใหญ่เนี่ยเกิดขึ้นมาเนี่ยเป็นไปได้ แค่สามีภรรยาอยู่ด้วยกันมานี่นะ ไม่ ระมัดระวังพูดคำผิดหูคำเดียวบางทีอีกฝ่ายน้อยอกน้อยใจเกิดหย่าร้างขึ้นมาบ้านแตกเป็นไปได้นะ อย่าดูเบาเนี่ย ชีวิตเปลี่ยนพลิกไปหมดเลยจากจุดเล็กๆจุดเดียวนี่แหละ คำพูดผิดหูทีเดียวเนี่ยไม่เฉพาะบ้านหรอก รัฐต่อรัฐยังรบกันมาแล้วเนี่ย สงครามโลกครั้งที่หนึ่งก็เกิดขึ้นจากการที่มกุฎราชกุมารออสเตรียโดนลอบยิงในเซอร์เบียท่านนั่นเองเนี่ยเสียชีวิตปั๊บเนี่ย โอ้โหเกิดศึกใหญ่คนตายไม่รู้จะกี่ล้านคนเห็นไหม จากจุดเล็กๆจุดเดียวเนี่ยมันเป็นระลอกคลื่นออกไปเลยเนี่ยดูเบาไม่ได้ หรือเหตุด้านบวกเหมือนกันก็ดูเบาไม่ได้เหมือนกัน เราไปชวนคนมาทำความดีคนหนึ่งแค่เอ่ยปากชวนเขาเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนชีวิตเขาหมดเลยก็ได้นะ ตรงเรื่องนี้เนี่ยอาตมามีประสบการณ์ คือประมาณเมื่อ แปดปีที่แล้ว พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม มีวันหนึ่งเดินผ่านไปทางชมรมพุทธศาสตร์สากล ก็เลยได้เห็นน้องคนหนึ่งเนี่ยแล้วได้ทราบว่าเขามาเป็นเจ้าหน้าที่เป็นบัณฑิตแก้วที่วัดมาปีหนึ่งแล้ว แล้วก็กำลังจะต้องกลับไป ทำงานภายนอกถามเอาทำไมล่ะ เขาบอกบอกว่าก็ ขอคุณพ่อคุณแม่ไว้ปีหนึ่ง เรียนหนังสือจบจากธรรมศาสตร์นี่นะก็ขอมาช่วยงานวัดเป็นบัณฑิตแก้วสักปีหนึ่ง คุณพ่อคุณแม่ท่านก็อนุญาต แต่ก็บอกปีเดียวนะเพราะพ่อแม่ยังไม่ได้เข้าวัดยังไม่ได้ศรัทธาตอนนั้นเนี่ยแต่ว่าลูกขอแล้วลูกทำตัวดีมากลูกคนโตเนี่ย ไว้ใจ เครดิตลูกดีลูกขอปีนึงพ่อแม่ก็โอเคก็สัญญาหนึ่งปีนี่ครบปีแล้วจำเป็นต้องกลับไปแล้ว แม้เจ้าตัวยังอยากจะสร้างบารมีต่อก็ตาม พอทราบอย่างนี้ปั๊บเนี่ย ก็เลยถามเขาว่าเอางี้สิ ไปเรียนหนังสือต่างประเทศไหม ไปช่วยงานวัดเราเองวัดสาขาในต่างประเทศแล้วก็เรียนหนังสือไปด้วยเนี่ยนี้โอเคไหม เขาบอกถ้าอย่างนี้ลองคุยกับคุณพ่อคุณแม่ดู เขาก็ไปลองคุยดูคุณพ่อคุณแม่ก็เห็นลูกตั้งใจอย่างนั้นแล้วไปเรียนหนังสือเนี่ย เอ๊ะมันก็ดีนะ มีความรู้ยังไงยังไงมันก็เออ รู้สึกพ่อแม่ก็อุ่นใจจริงๆพ่อแม่ก็รักลูกอยู่วัดเกรงว่าลูกอยู่ไปห้าปีสิบปีแล้วอีกหน่อยเกิดอยู่ไม่ได้จะทำไงนี้เป็นต้นเนี่ยแต่พอเห็นเอ๊ะไปศึกษาต่อต่างประเทศไปด้วยช่วยงานพระศาสนาไปด้วยอย่างนี้ก็พอรับได้ก็บอกว่าเอางั้นขอมาวัดมาพบกับพระอาจารย์ก่อนคือมาพบอาตมาก่อนพอมาเจอแล้วมาคุยกันเสร็จเรียบร้อยก็โอเค แล้วเสร็จแล้วก็เดินทางไปเรียนต่อที่ไต้หวัน แล้วก็จากไต้หวันเสร็จเรียบร้อยก็ไปศึกษาต่อที่อังกฤษจากอังกฤษเสร็จเอาไปศึกษาต่อประเทศจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยตอนนี้ก็เป็นนักศึกษาปริญญาเอกไปแล้วได้รับทุนการศึกษาจากมหาลัยปักกิ่งด้วย เห็นไหม จากจุดเล็กๆจุดเดียวเนี่ย เผอิญวันนั้นผ่านไปทางชมรมพุทธแล้วได้พบน้องได้ทราบเรื่องราวได้เอ่ยปากชวนแค่คำสองคำแล้วเขาก็สนใจ แล้วมันก็เกิดผลเป็นลูกโซ่ก็เลยตามคุณพ่อคุณแม่มาก็เลยได้ไปศึกษาต่อต่างประเทศช่วยงานแล้วก็ ประเดี๋ยวเดียวผ่านไปแปดปีจนกระทั่งว่าเริ่มเป็นผู้เชี่ยวชาญทางพระพุทธศาสนาเพราะศึกษาทางด้านนี้ทั้งโททั้งเอกขึ้นมาเนี่ย อีกหน่อยก็จะทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับพระศาสนามากมายมหาศาล จากจุดเล็กๆวงก็ขยายกว้าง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  เด็ดดอกไม้ สะเทือนให้ดวงดาวได้จริงๆแล้วเหตุการณ์อย่างนี้ไม่ได้เกิดขึ้นมาท่านเดียวแต่ว่าเกิดขึ้นมาเป็นร้อย เฉพาะในแง่ที่ไปศึกษาต่อต่างประเทศอย่างนี้นะ เราช่วยงานวัดสาขาของเราเนี่ยเป็นร้อยๆท่านทั้งพระภิกษุทั้งอุบาสกทั้งอุบาสิกา เราไปชวนใครมาบวชเป็นพระมาบวชพระเนี่ยมาบวชแค่สองเดือนเอง บวชเสร็จปั๊บต้องเกิดศรัทธาแล้วอยู่ต่อปั๊บเนี่ยแล้วอยู่ไปแล้วออกทำหน้าที่พระอาจารย์เผยแผ่ศาสนาทั่วโลกปั๊บเนี่ย ผลก็อาจจะเกิดขึ้นมาอย่างมหาศาลต่อผู้คนเป็นล้านๆคนอาจจะกลายพระอาจารย์ซึ่งนำธรรมะ นำพุทธศาสนาไปปักหลักในประเทศใดประเทศหนึ่งในโลกนี้เนี่ย เหมือนพระโสนปุตระก็เป็นไปได้ เห็นที่เราเอ่ยปากชวนมาบวชเนี่ยเหมือนเป็นเรื่องเล็กๆเนี่ยก็จะกลายเป็นผลสั่นสะเทือนที่ยิ่งใหญ่เปลี่ยนวิถีชีวิตของคนทั้งประเทศได้เลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนนะ เราสามารถเด็ดดอกไม้ที่ส่งผลสะเทือนถึงจักรวาลได้หมดทุกคนเลย ขอแต่เพียงให้ตั้งใจทำความดีทุกถ้อยคำที่เปล่งมาจาก วาจาจากปากของเราเองด้วยใจที่ผ่องแผ้วด้วยใจที่ปรารถนาดีเนี่ยอาจจะเปลี่ยนชีวิตของเขาทั้งชีวิตนี้ แล้วก็เปลี่ยนต่อไปทุกๆชาติจนถึงที่สุดแห่งธรรม แล้วยังส่งผลต่อเนื่องถึงผู้คนอีกจำนวนมากเป็นล้านเป็นสิบล้านร้อยล้านคนก็เป็นไปได้ ดังนั้นเนี่ย เราอย่าดูเบาในการประกอบเหตุ มาร่วมกันเด็ดดอกไม้ถ้าทำกันเยอะๆเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านคนนะไม่ใช่ดอกไม้ดอกเดียวเนี่ยเรียกว่าเขย่าทั้งต้นเลยเนี่ยเด็ดดอกไม้ดอกเดียวนะใบไม้ใบเดียวยังสะเทือนจากถึงดวงดาวได้ถ้าเขย่ากันทีขนาดนี้แล้วล่ะก็ต้องบอกว่าสะเทือน ทั้งจักรวาล สะเทือนทั้งโลกธาตุหมื่นโลกธาตุยังหวั่นไหวได้ด้วยการร่วมแรงร่วมใจทำหน้าที่ชักชวน ผู้คนทั้งหลายมาศึกษาธรรมะแล้วมาทำความดีเจริญพร